สวัสดีครับทุกๆคนมาพบกับผม Dew freestyle นะครับ วันนี้เราพาแม่ยายแล้วก็พี่สาวหลานๆนะมาฉีดวัคซีนนะครับที่เทศบาล ตำบลตรอนนะครับในจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะวันนี้นะครับเราพาทุกๆคนมาฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชมยังไงผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะครับ ตามผมมานะฮะ ระหว่างรอนะครับ ผมก็ได้ซื้อกาแฟถุงแบบนี้นะฮะมากินเล่นก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะนานมากๆเลย ชั่วโมงกว่าแล้วนะยังไม่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเลยนะครับ ต้องรอคิวที่100กว่านะครับ156 ก็ต้องรอต่อไปนะเพราะว่าเขาต้องจัดเป็นระบบเป็นคิวเป็นคิวนะก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ เรารอด้านนอกนะจุดด้านนอก เสร็จปุ๊บเราลงทะเบียนแล้วเราก็รอเรียกเพื่อที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีการ ตรวจสอบรายชื่อ แล้วก็ดูในเอกสารว่า เราฉีดมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้คือเข็มที่2นะครับ อันนี้ก็คือทางของแม่ยายแล้วก็พี่สาวแล้วก็ทาง หลานนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมฉีดครบแล้วนะครับ3เข็มก็ต้อง มารอกันต่อไปแล้วกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนของการรอเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะว่าถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมา พักนะครับ เพื่อให้ยาที่ซึมเข้าไปในร่างกายนะครับ วัคซีนเนี่ยนะเข้าไปทำปฏิกิริยาก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อรอดูผลอาการว่าจะเป็นอย่างไรครับผม